เจ้าหน้าที่นะคะเร่งตรวจสอบภาพวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายที่ลอบวางระเบิดตชดชุดรักษาความปลอดภัยให้พระนะคะที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะเข้าเยี่ยมให้กำลังใจร้อยตำรวจโทสำเนาพิมพัฒน์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยพระบริเวณถนนสายตะลุบันเขตเทศบาลตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมทำให้เจ้าหน้าที่นั้นได้รับบาดเจ็บ หก นายค่ะโดยอาการของร้อยตำรวจโทสำเนาตอนนี้ปลอดภัยแล้วยังคงเหลือบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดบริเวณขาซ้ายซึ่งแพทย์จะผ่าตัดเอาสะเก็ดระเบิดออกอีกครั้งส่วนเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บอีก ห้า นายขณะนี้แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว สอง นายส่วนอีก สาม นายยังคงพักฟื้นจากอาการหูอื้อและแน่นหน้าอกที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีส่วนความคืบหน้าของคดีค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสายบุรีได้เร่งให้ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายอาจจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีทั้งในพื้นที่อำเภอสายบุรีและอำเภอใกล้เคียง